สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ ipom family ครับ ช่องเกษตรของคนทำเกษตรนะฮะ คือวันนี้ผม ตั้งใจจะมาทำแล้วก็มาบอกกล่าวเรื่องราวที่ผมได้พบเจอนะฮะ เป็นเรื่องของฝรั่ง หงเป่าสือ แต่วันนี้จะมีความพิเศษหรือ มีเรื่องราวอะไรที่จะบอกเล่าให้กับเพื่อนๆ ที่รับชมฟังนะฮะ ก็คือว่า ผมเริ่มปลูกฝรั่งหงเป่าสือต้นนี้ต้นแรกก็ เก็บไว้กินนะฮะ เก็บไว้กินที่บ้านเป็นการตัวแล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อการค้า แต่อยากจะปลูกติดบ้านไว้นะครับ แล้วก็ได้มา2ต้นก็รอด1ต้นนะฮะ น่าจะประมาณ2ปีแล้วนะฮะดูจากลักษณะ ขนาดของลำต้น ผมปลูกไว้แบบเอียงๆนะฮะ เอียงๆ เพื่อให้ลูกของเขาเนี่ยออกมา ตอนแรกผมคิดว่าจะ ปลูกให้เอียงแล้วก็กิ่งของเขาจะทะแยงขึ้นเป็นแนวตั้งผมจะได้ขยายเพื่อที่จะปลูก เพิ่มขยายในแปลงในพื้นที่ของบ้านเราให้เยอะๆนะครับ ทีนี้ พอเริ่มปลูกแล้วเริ่มได้ผลเริ่มติดดีก็ ผมรู้สึกว่า ช่วยอุดหนุนเกษตรกรบ้านเราดีกว่า ที่เขาเพาะพันธุ์ ฝรั่งหงเป่าสือจำหน่ายนะฮะใบลักษณะของเขาก็จะเป็นใบกลมๆป้านๆอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ มีรสชาติที่หวาน แต่มี ข้อจำกัดของเขาเนี่ยครับ จะถามว่าข้อเสียไหมก็ไม่เชิงนะฮะเพราะว่า ฝรั่งกิมจูฝรั่งไร้เมล็ดมีเยอะแล้วแต่ผมต้องการปลูกอยากให้ติดสวนไว้ก็เลยเลือกเป็นฝรั่ง จากไต้หวันหงเป่าสือ ก็คือเรื่องของการถ้าเกิดว่าคุณจัดการไม่ดีลูกของเขาก็จะหล่น นะฮะหล่นก่อน ผมก็เลยเลือกที่จะห่อในช่วงที่ ผล เท่ากับเหรียญ10นะครับ ทีนี้พอ ห่อลูกช่วง เท่ากับเหรียญ10แต่ว่ามันไม่ทันกับ เพราะผมเลี้ยงปลูกพืชในทั้งแปลงผมจะปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ไม่ทันกับแมลงฮะ นี่จุดดำๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยฮะก็คือแมลงเขามาต่อยแล้วนะ ผมคาดว่าเขาวางไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย เขามาวางไข่มาเจาะตั้งแต่เนี่ย ตั้งแต่ดอกเริ่มบานนะฮะ ทีนี้ผมก็วางแผนว่านี่ตอนนี้เป็นเดือนกันยาประมาณวันที่ 22 กันยายน 2564 ผมก็ตั้งใจว่าจะริดกิ่งออกใหม่ให้หมดก็เป็นการทำสาวต้นฝรั่งฮะ เริ่มใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่ก็ไม่นานครับ เพราะว่าต้นนี้บอกตรงว่าเป็นต้นที่มี ความสายพันธุ์แท้เพราะผมซื้อจาก พี่เกษตรกรที่เขาทำเป็นสวน แล้วก็ดูใน YouTube ของเขาครับ เพื่อนๆลองสนใจก็ลองหาได้เนี่ยนะ ลูกนี้นะฮะ ถ้าเราไม่ค่อยได้มาดูปุ๊บ แมลงเขาก็จะมาไช วางไข่นะฮะ ถ้าเกิดเราฝืนห่อไป ก็เสียหายฮะเนี่ย เขามาวางไข่ไว้ตั้งแต่เล็กๆอะฮะ ผมก็เลย เสียหายไหมก็ไม่ได้คาดหวังฮะเพราะว่าเก็บไว้กิน อย่างที่บอกไป เปิดไปเมื่อกี้ก็คือว่า ถ้าผมจะทำกิ่งตอนจากต้นตัวเองเพื่อไปขยายพันธุ์แล้วก็มาปลูกมันช้าผมก็เลย รู้สึกว่าน่าจะหาเพิ่มอีกสัก 4-5 ต้น ผมก็เลยสั่งซื้อจากเพจ Facebook นะครับ บอกก่อนนะฮะต้นนี้ซื้อจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะฮะที่ เพื่อนๆเข้าไปดูได้ลองค้นหาดูว่าฝรั่งหงเป่าสือที่เขามีสวนที่มีความชัดเจนแล้วก็มีต้นพันธุ์ที่ชัดเจนราคาต้นช่วงนั้นอาจจะสูงหน่อยเพราะว่า2 ปีที่แล้วครับ นะฮะต้นได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ผมก็เลยสั่งซื้อจากเพจ Facebook ซึ่ง เราก็คิดว่าไม่น่าจะปลอมเนาะ ออกมา ใบก็ใกล้เคียงกันนะฮะ ใบใกล้เคียงกันผม นะฮะ ดูลักษณะใบก่อนตอนแรกขึ้นมา เฮ้ยใบใหญ่กลมดีใกล้เคียงกันออกแบบ แนวป้านๆนู่นนี่นั่นผมก็เลย ไม่เด็ดยอดไม่อะไรเพราะว่าฝรั่งหงเป่าสือจริงๆแล้วเนี่ยต้อง เด็ดออกเป็นถ้าเราจะเอายอดก็เด็ดสอง ลูกนี้ออกนะฮะแล้วก็ปล่อยยอดเขาขึ้นไปแต่ถ้าจะเอาลูกก็ต้องเด็ดยอดนี้ทิ้งสองลูกนี้ก็จะเจริญออกมาสองข้างนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นกิ่งกระโดงนะฮะ แต่ว่ากิ่งที่ออกมาด้านข้างเนี่ย ถ้ามีดอกเขาจะมีรสชาติที่ เข้มข้นกลมกล่อมมากกว่าเพราะว่าฝรั่งหงเป่าสือลักษณะเด่นเขาก็คือหวานนะครับหวานกรอบ นะฮะ ในช่วงเวลาที่ เราตัดที่เหมาะสมนะฮะ ต้นหนึ่งตอนนั้นผมซื้อ250 บาทยังไม่รวมส่งนะครับ ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ตอนนี้ผมลงทุนปลูกมาปีกว่า ประมาณปีนิดๆนะฮะ ลูกที่ได้อย่างที่เพื่อนๆเห็น ผมก็ดูลักษณะลำต้นแต่เขาติดลูกง่ายมากครับผมก็เลยงงว่าเอ้า นี่ผมลงทุนซื้ออะไรไปเนี่ย200 กว่าบาท ต้นละ เสียเวลาไปเท่าไหร่ ติดลูก <laughs> โอ้เขา ผมก็เลยเมื่อวานผมมาเดินดูนะฮะ ลูกลักษณะมันไม่ใช่ นะครับ เสียเวลาไหมลักษณะลำต้นเขา เนี่ยฮะกิ่งตุ้มตอนนะครับ <coughs> ผมได้มากิ่งเป็นกิ่งตุ้มตอน ถามว่าจะเป็นต้นอื่นขึ้นมาแทน ก็ไม่ใช่ครับ เพราะไม่ได้กิ่งทาบ เป็นกิ่งตุ้ม ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำเพื่อนๆซื้อแบบ ทาบกิ่งทาบดีกว่าครับ แล้วราคาก็เขาก็เปิดราคามาเท่ากันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะฮะ อีกต้นหนึ่งนะครับที่ซื้อมา พร้อมๆกัน ตรงนี้เขาก็จะ ใบเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ยฮะ ลักษณะการเข้าทำลายของแมลง น่าจะเป็นหนอน ผีเสื้อ นะฮะไม่ใช่ฮะ แมลงวันทองครับ เขาจะ เกาะแล้วก็เจาะวางไข่ อันนี้ผมห่อไว้เนิ่นๆก็ลูกใหญ่แล้วฮะติดลูกดีพอสมควรเดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูก่อนนะฮะว่า ต้นเนี้ย ใช่หงเป่าสือหรือเปล่า ดูได้จาก ไส้นะฮะไส้ของเขาเนี่ย คือ ผมจะบอกว่ามันเป็นลักษณะการเตือนภัย ให้กับ กลุ่มที่เขาหลอกลวงกับ คนทำเกษตรฮะ คือผมเข้าใจว่าไม่มีใครรู้หรอกว่า เขาจะรีบขายไปทำไมหรือว่าไม่สนใจว่าลูกค้าจะได้สายพันธุ์แท้ๆไปหรือเปล่า เขาไม่สนใจตรงนั้นนะฮะ สั่งซื้อทางเพจ Facebook เห็นว่ามีคนสั่งซื้อ ก่อนหน้าเราก็หลายๆคนดูอยู่นะฮะ ก็ต้นนี้ผมคาดว่าน่าจะแท้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูฮะ ต้นนี้กับต้นที่ผ่านมาเมื่อกี้ได้มาจากคนละแหล่งผมซื้อมา2แหล่งแหล่งละ2ต้นฮะเดี๋ยวผมไปเอามีดมากัน โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต จริงๆแล้วการจัดการต้นฝรั่ง ไม่ยากเลยฮะ ไม่ยากไม่ยากมีข้อมูลขอจาก พี่ๆหรือว่า ผู้ที่มีความรู้ให้ข้อมูลเราไว้เยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวผมจะลองผ่าดูนะครับ ผมไม่ใช่คนเก่งอะไรฮะแต่ว่าแค่ทำตามคนที่เขาประสบความสำเร็จก่อนหน้าเราอะฮะ ดูไว้เป็นแบบอย่าง ว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนอยู่บ้านกันหมดครับ work from home อยากให้ทุกคนได้ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ฮะ คนที่เขาซื่อสัตย์สุจริตกับอาชีพ เขาก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่า เงินเราแท้ฮะ เราก็อยากได้สายพันธุ์แท้ๆ เพื่อนไปใครมาจะได้ นั่นนะครับจะได้ ไว้แบ่งกันกินนะครับ โอเคเดี๋ยว ผ่าแง้มมาให้ดูพร้อมกันฮะ หนึ่ง สอง สาม ชมพูครับ ชมพู ถือว่า เพจนี้ได้อยู่ แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าเขาจะกลายพันธุ์หรือว่าอะไร หวานกรอบ แต่ว่าผมตัดก่อนระยะ ที่กำหนดเพราะผมห่อไว้ผมไม่ได้นับวันนะฮะ โอเคจบไปสำหรับต้นนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ผมได้มาแล้วครับหนึ่งลูกครับ เป็นลูกที่แมลงเจาะนะฮะ อันนี้ผมขอวัดความที่มีสีสันเป็นเนื้อแดงก่อนฮะ ว่าสายพันธุ์แท้เขาจะแดงตั้งแต่ลูกเล็กๆหรือเปล่า เมื่อกี้ลูกใหญ่นะฮะลูกใหญ่ไส้แดงประมาณไหนเดี๋ยวดูลูกนี้นะฮะ โอ้ นี่ฮะนี่คือสายพันธุ์แท้ แต่ว่า ผลเขาโดน แมลงวันทองเขาเข้าเจาะทำลายฮะ นี่ถ้าผมไว้ ส่วนที่มีความแดงหรือชมพูเนี่ยเยอะนะฮะเมล็ดก็จะน้อย นะฮะเห็นไหมฮะ เป็นอุทาหรณ์เตือนใจในการสั่งซื้อต้นไม้นะครับ กับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอ เด็ดจากต้นลูกเล็กๆ เพราะลูกเท่ากันทั้งต้นนะ ผมแค่รู้สึกว่าผมโดนหลอกก็เลย ทำคลิปดีกว่า เก็บไว้เผื่อว่า ไว้ดูทีหลังไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าเอ้ยเราไม่ควรจะสั่งซื้อนะ เนี่ยฮะ อย่างเงี้ย200 กว่าบาทนะครับเนี่ย แล้วลงทุนปลูกไปเกือบปีนะครับ รดน้ำใส่ปุ๋ย200 กว่าบาทอ่ะเดี๋ยวเอาอีกลูกนึง กิ่งตอนด้วยนะครับ กิ่งตอน กิ่งตุ้มตอน แล้วคุณจะค้าขายยังไงฮะเนี่ย ไปตอนกิ่งจาก ผมมอง <laughs> ไม่ใช่ฝรั่งขี้นกไส้แดงด้วยนะฮะ อ้าว เนี่ยฮะ โอ้โห เสียเวลา ผมแนะนำเลยครับ สั่งซื้อจากสวนที่มีความน่าเชื่อถือ อย่างน้อยเราจ่ายเงินไปนะ เราลงทุนเสียเวลาปลูกพืชอะไรไป เราก็หวังผลที่จะได้รับกลับมาใช่ไหมครับ ผมฝากไว้นะครับ ถ้าทำการเกษตรแบบไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้าแบบนี้ อย่าทำดีกว่าครับ โอเค ฝากเพื่อนๆ คนไหนที่ได้รับความรู้สาระอะไรบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดผมขอรับคำแนะนำจากเพื่อนๆ ตามคอมเมนต์ได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง ipom Family ด้วยนะครับ กดติดตามกันหน่อยครับ ผมเพิ่งทำช่องใหม่ๆนะฮะ เดี๋ยวมีพืชตัวไหนน่าสนใจ หรือว่ามีข้อคิดอะไรจากประสบการณ์จริงอะฮะ แล้วก็จะมาทำคลิปให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ